อินโนซีนเรามาอยู่กันที่ NVK Farm อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา รับบทเป็นพี่เลี้ยงโคดำลำตะคอง1วันมาเรียนรู้ทุกขั้นตอนทุกกระบวนการว่าเขาทำยังไงให้โคมีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ โคดำลำตะคองเกิดจากโคที่ผสมด้วยนวัตกรรม 3 สายพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นแองกัส วากิว และไทยโคราชแท้ เนื้อสัมผัสที่ได้จะมีความนุ่มชุ่มมันกลิ่นหอมไม่เหมือนใคร และสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้เราได้เนื้อคุณภาพดีอยู่ที่วิธีการเลี้ยงอาหารต้องเป็นอาหารที่มีคุณภาพ อากาศต้องถ่ายเทดูแลให้เขาอยู่ดีกินดีมีความสุขเฮียสูงเจ้าของฟาร์มบอกว่าโคที่นี่ได้อาบน้ำทุกวัน รับรองว่าสะอาดปราศจากโรคเฮียดูแลด้วยความใส่ใจและปฏิบัติตามหลัก Animal Welfare โคต้องสุขภาพดีมีความสุขได้รับอาหารเต็มอิ่ม แถมฟาร์มที่นี่ยังช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรไทยในพื้นที่ให้มีรายได้ Impact ทั้งเศรษฐกิจและสังคม ต้องขอขอบคุณรายการนิลมังกรและการสนับสนุนจาก NIA ที่ทำให้โคดำลำตะคองได้โตไกลไปสู่ global
โคดำลำตะคองเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นสัตว์เศรษฐกิจมันเป็นอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นความมั่นคงทางอาชีพเนี่ยแน่นอนมีแน่นอนแล้วก็ความมั่นคงทางอาหารเนี่ย ซึ่งต่อไปเนี่ยมันเป็นในระดับโลกแน่นอน เพราะว่าอะไรเพราะว่าวัวหนึ่งตัวเนี่ยสามารถเลี้ยงคนได้เป็นร้อยๆชีวิตโคดำลำตะคองเนี่ยผมต้องเรียนตามตรงว่ามันเป็นโคบ้านนอกที่สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติเนี่ย เอาขึ้นมาบนเวทีสร้างการรับรู้ในระดับโลก แล้วก็เรามีต่างชาติเนี่ยติดต่อเข้ามามากมายที่สนใจที่จะซื้อเนื้อโคดำลำตะคองเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมดีใจนะครับ ในชีวิตผมเนี่ยไม่คิดว่าเราจะมาได้ขนาดนี้ ถ้าไม่มีสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติครับ